ยมทูตใจดี ยมทูตใจร้าย
ถ้าใครไม่อยากเจอยมทูตก็อย่าลืมสะสมความดีไว้นะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ยมทูตใจดีเมื่อวิญญาณขอไปเจอครอบครัว
อะไรกันเนี่ย นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ ข้ามีหน้าที่มารับดวงวิญญาณของเจ้า ท่านยมทูตคะ ฉันกราบแล้วค่ะ ที่ฉันได้ไปเจอหน้าพ่อกับแม่ของฉันเป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะคะ เห็นน้ำตาของพวกมนุษย์ทีไรข้าใจอ่อนทุกทีป่ะข้าจะพาเจ้าไปเอง
ยมทูตใจร้ายเมื่อวิญญาณขอไปเจอครอบครัว
นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย ก็ใช่นะสิ ตามข้ามาบัดเดี๋ยวนี้ ท่านยมทูตคะ ได้โปรดให้ฉันไปเจอหน้าพ่อกับแม่ของฉันเป็นครั้งสุดท้ายเถอะค่ะ ฉันขอร้องนะคะ ไม่ได้ หมดเวลาของเจ้าบนโลกมนุษย์แล้ว เจ้าต้องไปลงนรกกับข้า
ยมทูตใจดีการใช้กำลัง
ข้าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับเจ้า ฉะนั้นจงเดินตามข้ามาเสียดีๆ ค่ะท่านยมทูต
ยมทูตใจร้ายการใช้กำลัง
โอ๊ยเจ็บจังเลย โอ๊ยท่านยมทูตปล่อยฉันเถอะค่ะ ตอนนี้ฉันทรมานเหลือเกิน ฉันจะเดินตามท่านไปแต่โดยดี เจ้าห้ามข้าไม่ได้หรอก ข้าจะตีเจ้าเพื่อความสะใจ ข้าชอบเวลาเห็นวิญญาณ ร้องโหยหวนด้วยความทรมาน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ยมทูตใจดีการช่วยเหลือ
เจ้าทำความดีอะไรไว้บ้าง เล่ามาสิ ไม่มีเลยค่ะ ท่านยมทูตช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากตกนรก เรียนท่านพญายมพระเจ้าค่ะ แม้หญิงผู้นี้จะไม่เคยทำความดี แต่ก็ไม่เคยทำบาป ข้าพเจ้าเห็นว่าควรลงโทษนางด้วยโทษสถานเบาพระเจ้าค่ะ
ยมทูตใจร้ายการช่วยเหลือ
ก่อนตายเจ้าทำความดีอะไรไว้บ้าง เล่ามาสิ <laughs> ไม่มีเลยค่ะ หนูไม่เคยทำความดีเลย ท่านพญายมพระเจ้าค่ะ นางผู้นี้ไม่เคยสะสมคุณงามความดีเลย ข้าเห็นว่าเราต้องลงโทษนางให้หนักๆเลยพระเจ้าค่ะ
ยมทูตใจดีการลงโทษ
ท่านยมทูตฉันไหว้ล่ะ ได้โปรดลงโทษฉันเบาๆหน่อยเถอะนะ ตอนนี้ฉันระบมไปทั้งตัวเลย ข้าเป็นคนใจอ่อนและขี้สงสาร ข้าจะพยายามเบามือกับเจ้าแล้วกัน ขอบคุณมากนะคะ
ยมทูตใจร้ายการลงโทษ
ท่านยมทูตได้โปรดช่วยฉันด้วย ตอนนี้ฉันทรมานเหลือเกิน โอ๊ยเจ้ามนุษย์ผู้นี้ยังปากดี แสดงว่ายังไม่ร้อนพอ ข้าจะเพิ่มความร้อนให้เจ้าอีกละกัน โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ยมทูตใจดีเมื่อวิญญาณหนี
ไม่ว่ายังไง เราก็ต้องหนีจากนรกแห่งนี้ไปให้ได้ นั่นเจ้ามนุษย์กำลังจะหนีนี่ ข้าจะทำเป็นไม่เห็นละกัน ขอให้เจ้าหนีไปให้รอดนะ
ยมทูตใจร้ายเมื่อวิญญาณหนี
นั่นเจ้ากำลังจะหนีเหรอ ตายซะเถอะ เอื้อ
ยมทูตใจดีการทำงาน
ยมทูตอย่างข้าก็จะทำงานด้วยความรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้จับดวงวิญญาณมาผิดตน
ยมทูตใจร้ายการทำงาน
ส่วนยมทูตอย่างข้าก็จะทำงานลวกๆ จับดวงวิญญาณมาผิดตัวแล้วไง ไม่เกี่ยวกับข้าสักหน่อย